ຂໍທັກທາຍສະບາຍດີ ສຸຂີຈະເລີນພອນ ສັດທາຍາດໂຍມຜູ້ທີ່ກຳລັງຮັບເບິ່ງຮັບຊົມວິດີໂອຈາກພະອາຈານນັນທະນາກອນ ສຸທຳມະໂກສານ ຈາກຊ່ອງເທດແຫລ່ລາວເດີມ ແລະກໍ Facebook Fanpage ເທດແຫລ່ລາວເດີມ ມື້ນີ້ອາຈານນຳພາສັດທາຍາດໂຍມມາທາງລັດຟລໍຣິດາເນາະ ທີ່ອາຈານໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາປະຕິບັດໜ້າທີ່ສາສະໜາກິດຢູ່ທາງລັດຟລໍຣິດາ ເປັນພາກຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ຂອງປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາ ເອີ ມາທາງລັດນີ້ອາກາດດີຫຼາຍ ບໍ່ໜາວ ບໍ່ມີສະໂນເນາະ ອາກາດຖືວ່າຄ້າຍໆຄືກັນກັບຢູ່ເມືອງລາວເມືອງໄທທາງເອເຊຍຂອງເຮົາ ເພາະສະນັ້ນເຫັນບັນຍາກາດງາມ ແລ້ວກໍຢາກຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ກັບ เอฟ ซี แฟนคลับ ສັດທາຍາດໂຍມຜູ້ທີ່ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຜ່ານຊ່ອງທາງເທດແຫລ່ລາວເດີມ ແລ້ວກໍ Facebook Fanpage ເທດແຫລ່ລາວເດີມເນາະ ອາດຈະໄດ້ຍິນສຽງລົບກວນແດ່ ເພາະວ່າມັນເປັນສຽງຄື້ນທະເລເນາະ ເອີ ເໝືອນດັ່ງຍາດໂຍມທີ່ເຫັນນີ້ ມັນເປັນທະເລເນາະ ເປັນຄື້ນທະເລຢູ່ທາງໜ້າຂອງພະອາຈານ ກໍເລີຍວ່າ ຫາກແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຫັ້ນບໍ່ມີຟອງຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີລົມ ແລ້ວກໍບັນຍາກາດກໍຄຶ້ມໆເນາະ ວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ກໍຝົນຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອີ ກໍໄດ້ບັນຍາກາດດີ ທາງອາຈານເພິ່ນກໍໄດ້ພາ ພາມາຍ່າງ ເອີ ພັກຜ່ອນ ເອີ ສູບບັນຍາກາດ ເອີ້ນວ່າບັນຍາກາດສົດໆເນາະ ຈາກທ້ອງທະເລ ເອີ ຖືວ່າເປັນອ່າວເຂົ້າມາເນາະ ຢູ່ເມືອງແທມປາ ຫຼືວ່າ ອ່າ ໃນເຂດຂອງລັດຟລໍຣິດາເນາະ ສັດທາຍາດໂຍມ ມື້ນີ້ອາຈານມາແຈ້ງຂ່າວໃຫ້ຍາດໂຍມ ເອີ ຜູ້ທີ່ມີຄວາມຂ້ອງໃຈເນາະ ມີຄຳຖາມ ເອີ ແທັກ Messenger ຫຼືວ່າສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາຖາມພະອາຈານ ຫຼາຍໆຄົນກໍວ່າ ເອີ ອາຈານຊ່ວງນີ້ຄືບໍ່ເຫັນອາຈານເຮັດຄລິບເທດລົງທາງ YouTube ຫຼາຍເດືອນແລ້ວວ່າຊັ້ນ ຫຼືວ່າອາຈານເຊົາເຮັດແລ້ວບໍ່ວ່າຊັ້ນ ເອີ ຫຼາຍຄົນ <laughs> ມີຄຳຖາມເນາະ ອາຈານກໍຊິຂໍຕອບເນາະ ເພາະວ່າຍາດໂຍມກໍຜູ້ທີ່ຕິດຕາມໂດຍສະເພາະຜູ້ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈອາຈານໂດຍດີສະເໝີມາ ກໍແມ່ນວ່າຕິດຕາມທາງ ອ່າ YouTube แหน่ แล้วก็ทาง Facebook แหน่เนาะ แต่ว่าอาจารย์ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงเทศน์ประมาณเกือบ สามสี่ เดือนนี่แหละ แต่ว่าโดนๆลงเทื่อหนึ่งเนาะ เออ แต่ว่าเป็นคลิปเทศน์สั้นๆ บ่ได้เทศน์เป็นเรื่องเป็นราวคือ คือปีผ่านมาว่าซั่นซะ อาจารย์ก็สิขอตอบเนาะญาติโยมผู้ที่เบิ่งผู้ที่ชม เอ่อ ใน อ่า วิดีโอนี้เนาะ ให้หายข้อข้องใจว่าซั่นซะ เอ่อ เนื่องจากว่าอาจารย์มีภาระหน้าที่ เอ่อ จำต้องได้เฮ็ดได้ทำเนาะ เอ่อ ที่ว่าทางองค์การคณะสงฆ์อันหนึ่งมาเพิ่นก็ได้มอบหน้าที่ให้อาจารย์รับผิดชอบภายในเขต เขตหนึ่ง เอ่อ อันที่สองมา ອາຈານກໍບໍ່ມີເວລາຫຼາຍ ໜຶ່ງມາໄດ້ໄປໂຮງຮຽນແหน่ ได้ไปเรียนหนังสือแหน่ แล้วก็เฮ็ดเวียกช่วยวัดช่วยวาอิหยังแหน่ อันนี้บ่แม่นข้ออ้าง อันนี้คือคือเว้าเหตุผลให้ฟังเนาะ แต่ว่าหลังจากปีใหม่อ่าสองพันยี่สิบสามแล้วนี่อาจารย์ก็สิพยายามเนาะ หลังจากกลับเมือจากรัฐฟลอริดาแล้วนี่อาจารย์สิเมือเฮ็ดเทศน์ก่อนใหม่ให้ญาติโยมเอ่อผู้ที่รอคอยหรือว่าผู้ที่อ่าติดตามได้ฟังเนาะในปีสองพันยี่สิบสามว่าซั่นซะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตลอดไปเด้อญาติโยมเด้อ อย่าสิฟ้าวน้อยอกน้อยใจว่าเออบ่เห็นอาจารย์ลงคลิปเออคือสิแม่นเพิ่นเซาเทศน์แล้วเพิ่นเซาเฮ็ดคลิปวิดีโอแล้ว ยังบ่ทันเซาญาติโยมเออตราบใดที่อาจารย์ยังอยู่ในอ่าใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์เนาะก็สิทำหน้าที่ของพระสงฆ์ก็คืออ่าเผยแผ่พุทธศาสนาในช่องทางออนไลน์ต่อไปเนาะมีแต่ว่าให้ญาติโยมพากันตั้งใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนาะต่อๆไป เพราะว่ามันก็ใช้เวลาแหน่ศรัทธาญาติโยมเนาะก่อนเราสิเฮ็ดคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งหรือว่าเฮ็ดเทศน์ก่อนหนึ่งขึ้นมานี่คิดว่าประมาณสองอาทิตย์ที่อาจารย์ได้อ่ารวบรวมเวลาแล้วหนึ่งมาเราต้องได้หลักๆแล้วก็ต้องไปเบิ่งคำกลอนเนาะหรือว่ากลอนเทศน์นั่นน่ะเออกลอนใดที่จะออกมาเทศน์ก็ต้องได้ท่องได้อ่าให้มันในปากหรือว่าให้มันคล่องแคล่วเนาะว่าเราสิเทศน์แบบใดกลอนนี้เออสิใส่อารมณ์แบบใดให้ญาติโยมผู้ฟังเอิ้นว่าคล้อยตามหรือว่าอ่าได้ฟังเสียงที่อาจารย์ถ่ายทอดผ่านอารมณ์ในการเทศน์เนาะเออคันเฮ็ดแล้วแล้วไปอาจารย์ก็บ่อยากเอาเปรียบอ่าญาติโยมผู้ที่ฟังเนาะเฮ็ดก่อนเทศน์ทุกอย่างต้องเฮ็ดให้มันเอิ้นว่าเป็นกิจจลักษณะให้มันอ่าบ่เอาเปรียบผู้ฟังคือผู้ฟังก็ได้อ่าได้ธรรมะแล้วก็ได้ฟังความม่วนจากบทเทศน์ของพระอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นจึงว่าบทเทศน์แต่ละก่อนมันมันใช้เวลาเนาะญาติโยมก่อนจะได้เทศน์ก่อนหนึ่งหนึ่งมาต้องได้ใช้เวลาในการท่องในการซ้อมก่อนจะอัดเนาะก่อนจะบันทึกเสียงอีกก็ต้องต้องใช้เวลาอีกบ่แม่นว่าบาดเดียวสิแล้วไปเด้อเนาะเดี๋ยวอาจารย์มีเวลาเดี๋ยวอาจารย์สิสิถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งว่าอาจารย์บันทึกเสียงแบบใดแต่ว่าส่วนหลายแม่นอาจารย์ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆเนาะเอ่อคลิปสั้นๆในตอนบันทึกเสียงเออในขั้นตอนบันทึกเสียงนี่ทั้งเทื่อนี่ก็เอ่อเอิ้นว่าเทศน์ก่อนนั้นนี่ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเดะเออถึงสิว่าเป็นสั้นๆเทศน์ออกมาประมาณสิบกว่านาทีเนาะหลังจากอ่าในบทบทเทศน์นั้นหั้นนะแต่ว่าซ้ำสิได้แต่ละวรรคแต่ละตอนนี่เอ่อในการอัดเสียงหรือว่าบันทึกเสียงนี่อาจารย์คิดว่าประมาณสองชั่วโมงเออสองชั่วโมง ໂຕໃດບໍ່ໄດ້ ໂຕໃດບໍ່ມ່ວນ ອັດແລ້ວມາຟັງເບິ່ງ ເອີ ມັນ ມັນບໍ່ມ່ວນບໍ່ນີ້ ກໍດຶບແລ້ວກໍໄປອັດໃໝ່ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າອາຈານກໍບໍ່ເກັ່ງເລື່ອງທີ່ວ່າຈະໄປແປງໃຫ້ມັນແບບ smooth ເທົ່າໃດນະ ມີແຕ່ວ່າເອົາພະຍາຍາມເອົາ ເອົາສຽງຕົວເອງເນາະ ເອົາສຽງຕົວເອງໃຫ້ ໃຫ້ດີທີ່ສຸດວ່າຊັ້ນຊະ ເວລາເຮົາໄປ mix ສຽງ ຫຼືວ່າໄປໃສ່ ອ່າ ເຄື່ອງບັນທຶກໃຫ້ມັນແບບວ່າບໍ່ໄດ້ແປງຫຼາຍວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ເພາະສະນັ້ນຈຶ່ງວ່າໄດ້ ໄດ້ໃຊ້ເວລາຢູ່ເກືອບສອງຊົ່ວໂມງຫຼືສາມຊົ່ວໂມງບາງເທື່ອເນາະ ບັດນີ້ຫຼັງຈາກ ອ່າ ບັນທຶກສຽງແລ້ວແລ້ວ ບັນທຶກສຽງແລ້ວແລ້ວກໍມາເຮັດກຣາຟິກ ເຮັດດີໄຊ ກໍຄືພາບພື້ນຫຼັງ ເອີ ວ່າເຮົາຊິເອົາພາບວິດີໂອແບບໃດມາໃສ່ ຫຼືວ່າເອົາພາບຮູບນິ່ງແບບໃດມາໃສ່ ເອີ້ນວ່າອອກແບບເນາະ graphic design ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໃຊ້ເວລາເນາະ ເພາະວ່າອາຈານກໍ ກໍບໍ່ເກັ່ງດອກເລື່ອງ graphic design ແຕ່ວ່າກໍພະຍາຍາມໃຊ້ປະສົບການເນາະ ແລ້ວກໍໄປຖ່າຍໄປສະຖານທີ່ອື່ນໆ ກໍໄປຖ່າຍວິດີໂອພາບພື້ນຫຼັງເປັນ background ເອີ ໄປເຫັນດອກໄມ້ງາມໆກໍຖ່າຍມາປະໄວ້ ແລ້ວກໍເຫັນພາບບັນຍາກາດຫຼືວ່າທຳມະຊາດເນາະ ທີ່ອາຈານໄດ້ໄປຫຼາຍໆບ່ອນກໍຖ່າຍເກັບໄວ້ເກັບໄວ້ເກັບໄວ້ ແລ້ວກໍເມື່ອມີ ອ່າ ອາຈານເຮັດເທດເນາະ ອາຈານກໍຈະເອົານຳຮູບພາບເຫຼົ່ານັ້ນນະມາເຮັດພາບພື້ນຫຼັງອອກແບບເນາະ ເພື່ອໃຫ້ມັນເຂົ້າກັບບົດເທດເທດນັ້ນເນາະ ເພາະສະນັ້ນຈຶ່ງວ່າທຸກກ່ອນເທດ ອ່າ ທຸກຢ່າງທີ່ອາຈານເຮັດຄລິບອອກມານີ້ໃຊ້ເວລາພໍສົມຄວນເນາະ ເພາະສະນັ້ນສັດທາຍາດໂຍມກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອາຈານດ້ວຍດີສະເໝີມາເນາະ ຕອນນີ້ກໍມີຜູ້ຕິດຕາມ ອ່າ ປະມານ ສາມແສນສາມສິບເຈັດ ສາມສິບແປດພັນນີ້ແຫຼະ ກໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທັງພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ແລະກໍສັດທາຍາດໂຍມເນາະ ຜູ້ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈດ້ວຍດີສະເໝີມາ ແລ້ວກໍປີ ສອງພັນຊາວສາມ ນີ້ ຄືອາຈານເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຫຼັງຈາກກັບເມືອຈາກ ອ່າ ກິດສ່ວນຕົວຂອງອາຈານ ແລ້ວກໍຊິໄປ ອ່າ ເຮັດເທດກ່ອນໃໝ່ໃຫ້ຍາດໂຍມໄດ້ຟັງໄດ້ເບິ່ງ ເອີ ໄດ້ຕິດຕາມຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າຢ່າສູ່ທັນຟ້າວ ອ່າ ໜີຈາກພະອາຈານເດີ້ ເອີ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ກຳລັງໃຈຕໍ່ໄປເດີ້ຍາດໂຍມເດີ້ ເອີ ກໍຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຍາດໂຍມເນາະ ເອີ ປີຄສສອງພັນຊາວສາມ ນີ້ກໍອາຈານກໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນກັບນ້ອງຊາຍທ້າວ ເຄ ວາຍ ໄປແລ້ວຜ່ານ ອ່າ ທາງ Facebook Fanpage ແລ້ວກໍທາງ YouTube ແຕ່ວ່າສ່ວນຕົວຂອງພະອາຈານເອງກໍຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຍາດໃຫ້ໂຍມເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນນັ້ນແຫຼະ ໃນປີ ອ່າ ຕໍ່ໆໄປ ຫຼືວ່າປີໃໝ່ປີນີ້ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ ໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ເອີ ທຳມາຄ້າຂຶ້ນເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ບໍ່ອຶດບໍ່ຈົນ ມີເງິນມີທອງ ເອີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເອີ ດ້ວຍເດດເດຊາແຫ່ງຄຸນຄວາມດີທັງຫຼາຍທີ່ທຸກທ່ານໄດ້ສ້າງຄຸນງາມຄວາມດີມາ ກໍຂໍໃຫ້ມາເປັນຕະບະເປັນປັດໄຈຄ້ຳຊູຍູ້ໜູນສັດທາຍາດໂຍມ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງດ້ວຍອາຍຸວັນນັງສຸຂັງພະລັງຕະຫຼອດໄປເດີ້ຍາດໂຍມເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເອົາທ້າຍສຸດນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າຈະເລີນພອນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຝາກຕິດຕາມຝາກ อ่า ช่องเทศน์แหล่ลาวเดิม แล้วก็แฟนเพจเทศน์แหล่ลาวเดิมแหน่เด้อ ญาติโยมไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เอ่อ เป็นสะพานบุญให้กับพระอาจารย์ต่อไปเด้อ ขอบใจหลายๆ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ เอ่อ ก็ถือว่ามาตอบ อ่า ความข้องใจของญาติของโยมหลายคนเนาะ เอ่อ ก็ขอบใจหลายๆ ขอกล่าวคำว่าเจริญพร